JK โนสวัสดีค่ะ มาชมบ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดกันนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดค่ะ เนื้อที่ขนาด 63 ตารางวา พร้อมบ้านมือสองนะคะ เป็นบ้าน2ชั้นด้วยค่ะ ลักษณะตัวบ้านเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ เหมาะแก่การรีโนเวทก่อนค่ะทุกท่าน เพราะตัวบ้านก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ย่อมมีสภาพที่เสื่อมโทรมบ้างตามกาลเวลาค่ะ เนื้อที่ 63 ตารางวาพร้อมบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและ 1 ห้องโถงค่ะ ราคา 490,000 บาทนะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะ อยู่ห่างจากถนน 4 เลน 200 เมตร อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ตลาด 200 เมตรด้วยกันนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ สงบสะดวกด้วยค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านป่าสักน้อย ตำบลป่าสัก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงได้นะคะ หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติม คุยโดยตรงกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ JK โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นรายละเอียดนะคะ และก็เบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ เพื่อจะได้สะดวกนะคะ ต่อการคุยเจรจานัดหมายเข้าชมพื้นที่กันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ได้ไม่พลาดคลิปบ้านสวยๆที่ดินทำเลดีๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ